พี่นายชอบกินอะไรคะ ทุกอย่างที่มันแดกได้ฮะ ความชื่นชอบ เปลี่ยนไปตามอารมณ์ยกเว้นเพลงดาบพิฆาตอสูรฮะ ชอบผู้ชายแบบไหน ไม่ได้ชอบผู้ชายฮะ ชอบผู้หญิงค่ะ แต่ถ้าจำเป็นต้องชอบก็ชอบผู้ชายใส่แว่นค่ะ จากข้อ 3ต้องอายุเท่าไหร่ ประมาณ 15ค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงรุ่นเดียวกันค่ะ พี่ชอบดาบพิฆาตอสูรมากแค่ไหนคะ มากขนาดที่สามารถซื้อชุดของตัวละครทุกตัวได้อะค่ะลูก พี่นายเป็นสาววายใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ พี่อยากทำ Q&A ไหมคะ อยากค่ะ แต่รอผู้ติดตามมากกว่านี้เป็น 60 คนก่อน พี่นายมีคนที่แอบชอบไหมคะ มีค่ะ ผู้ชายหนึ่งหญิงหนึ่งค่ะ ชอบเพลงอะไรคะ แน่นอนว่าต้องเป็นดาบพิฆาตอสูรค่ะ ทั้งแบบแรกและแบบที่สองเลยค่ะ เคยแอบชอบคนอื่นมากที่สุดกี่เดือนคะ 9 ปีเต็มค่ะ ถ้าพี่เบื่อพี่จะทำอะไรคะ เล่นรองเท้าสเก็ต เตะฟุตบอล หรือไม่ก็ตีแบดค่ะ พี่รำคาญไหมคะเวลามีคนมาถามเยอะๆ ไม่รำคาญค่ะ ส่วนใหญ่จะชอบให้คนมาถามกันมากกว่า ถ้าพี่รู้สึกไม่ค่อยดีพี่จะทำอะไรคะ อย่างแรกคือหาอะไรแดกค่ะ หรือไม่ก็ไปเล่นกับน้องข้างบ้าน หรือไม่ก็เล่นเกมค่ะ พี่พูดบทของชิโนบุให้ฟังหน่อยค่ะ もしもฮาราฮารา さよなら พี่ร้องเพลงที่มันรวมคำพูดของเสาหลักให้ฟังหน่อยค่ะ พี่ขออนุญาตไม่พูดของเคียวจูโร่เลยกันค่ะ มันยากมาก もしもかわれてない派手派手だかわいそうโอ้ยโอ้ยかっこいいわ信用しない早く去ってทำ Q&A ได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่ขอรอให้ผู้ชมถึง 60 คนซะก่อนนะคะ พี่จะโกรธมากๆในเหตุการณ์แบบไหนคะ มาด่าคนดูเรา แล้วก็ด่าเพื่อนเรา มาด่าเพื่อนเรา ด่าคนดูเรา เราจะโกรธในเวลานั้นค่ะ อย่างนี้ไงล่ะคะ คุณโทมิโอกะถึงโดนเกลียดน่ะ ตอบด้วยฮะ ค่ะมิได้โดนทุกคนเกลียด พี่คะ ขอตรงๆค่ะ ชอบกินอะไรคะ ชอบกินขนมปังที่เตยมันทำให้ค่ะ มันอร่อยมากเลยค่ะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ พี่นายแต่งชุดเมดให้ดูหน่อยค่ะ ช่วยพี่ด้วย พี่เตยยังตอบคำถามไม่เสร็จเลย เอาพี่นายวางเดี๋ยวนี้เลยนะพี่เตย พี่นายแต่งคอสเพลย์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ สำหรับตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแต่ถ้าเกิดชุดมาส่งแล้วจะแต่งให้ดูนะคะ สั่งชุดไว้แล้วนะคะ ชุดเซนิสึเนาะเดี๋ยวจะแต่งให้ดู เย้